สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ปุ๋ยดีดินดีพืชพันธุ์ดีนะครับด้านหลังข้าวโพดต้องดีนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าผมตรงนี้เป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มที่ช่วยในเรื่องการตรึงไนโตรเจนนะครับ เอ่อทำไมถึงใช้ตัวช่วยตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเมื่อก่อน โบราณนะครับการเปิดป่าใหม่แล้วทำการเพาะปลูกนั้นทำให้ได้ผลผลิตดีมากๆเนื่องจากว่ามีจุลินทรีย์ที่อยู่ตามธรรมชาติช่วยในกระบวนการตรึงไนโตรเจนหรือแม้กระทั่งย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับจนเป็นปุ๋ยในพื้นที่ดินเดิมอยู่แล้ว ทำให้ผลผลิตที่เราเปิดป่าใหม่ในการปลูกอะไรเนี่ยงามหมดแต่ว่าพอเปิดไปนานๆปลูกไปสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งนะครับก็จะเริ่มผลผลิตน้อยลง นะครับทำให้เราต้องไปใช้ปุ๋ยเคมีหลังหลังจากนั้นก็ผลผลิตก็ไม่ได้ดีเลยนะครับ จะบอกว่าจุลินทรีย์ในกลุ่มที่อยู่ในป่าเดิมดั้งเดิมนะครับ ได้อยู่ในถุงนี้แล้วนะครับถุงนี้เลย เกิดจากนะครับนักวิชาการ ที่นำเอาข้อมูลตัวนี้นะครับมาทำวิจัยก็คือไปเอาจุลินทรีย์ที่อยู่ในกลุ่มนั้นที่อยู่ในป่านะครับ มาคัดเอาเฉพาะตัวเนี้ยนะครับที่ช่วยในการตรึงไนโตรเจนช่วยในการ ทำให้พืชได้รับธาตุอาหาร ในรูปที่พืชต้องการเอาไปใช้ได้หมดเลยนะครับ เอามาใช้ได้กระทั่ง พี จี พี อาร์ วัน ซึ่งใช้ได้กับพวกผักนะครับข้าวโพดต่างๆ พี จี พี อาร์ ทู ใช้กับข้าว พี จี พี อาร์ ทรี ใช้กับพวกอ้อยนะครับซึ่ง ใช้ได้ผลดีจริงๆมีการทดลองนำมาใช้จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะครับวันนี้ก็เลยมา ไขข้อข้องใจทุกท่านว่าเอามาใช้ได้ยังไงข้าวโพดเนี้ย นะครับอายุประมาณสัก น่าจะเดือนเศษๆเนาะ เดือนเศษๆแต่ว่าดูความสูงความใหญ่ นะครับของลำต้น นะครับอันเนี้ย เกสรตัวผู้ ยังไม่บานเต็มที่เพิ่งจะออกช่อมีบานบ้างนะครับมีบานบ้างนะครับด้านบน แต่ว่าไหมนี่เริ่มออกมาแล้วคือสมบูรณ์เต็มที่ความสูงของต้นข้าวโพดต้นนี้คือสองเมตรกว่า อาจจะถึงสองเมตรครึ่งซะด้วยซ้ำไปนะครับก็ถือว่าใหญ่สมบูรณ์ แล้วก็ ด้านล่างนะครับขอให้ทุกท่านได้เห็นด้านล่างนิดหนึ่ง นะครับ <coughs> นี่คือ ข้าวโพดนะครับเป็น พืชที่เขาเรียกว่าต้องมีรากแบบค้ำยันนะครับค้ำยันตรงนี้ ก็คือตอนแรกเราปลูกก็จะปลูกเป็นพื้นธรรมดาตอนที่สองเราก็จะปลูกกบโคนเขาก็จะมี รากค้ำยันออกมาเพื่อเวลาโดนลมโดนอะไรเขาจะไม่ล้มนะครับเพราะว่าถ้ารากด้านล่างอย่างเดียวมันจะไม่สามารถที่จะพยุงลำต้นให้ตั้งตรงอยู่ได้นะครับ <coughs> อันนี้คือข้าวโพดนะ สายพันธุ์ก็เป็นม่วงแต้ม อันนี้น่าจะเป็นม่วงแต้มเพราะว่าข้าวเหนียวนะครับก็ รสชาติหวานยิ่งเอาไปย่างนะโอ้โหหวานมากนะครับปกติแล้วอันเนี้ยเราขายกิโลกรัมละประมาณหกสิบบาท สามฝักนี่เกินโลแน่นอนนะครับสามฝักนี่เกินโลแน่นอน เราขายนะครับในหนึ่งงานเนี่ยจะปลูกได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ต้นก็คืออันเนี้ยครึ่งงานปลูกได้ประมาณแปดร้อย เพราะฉะนั้น เฉลี่ยหนึ่งฝักหนึ่งก็ประมาณ ถ้าตีราคาที่เราขายปลีกนะครับก็ฝักหนึ่งตกประมาณสิบกว่าบาทถึงยี่สิบบาทเลยแต่ว่าตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราซื้อเนี่ย หมายถึงเราซื้อเนี่ย พ่อปลูกเราก็จะช่วยพ่อซื้ออาจจะซื้อต้นหนึ่งฝักหนึ่งก็ประมาณเจ็ดบาท คือสาม สามฝักอาจจะประมาณสามสิบบาทคือตีไปถ้าเจ็ดถึงสิบบาทเนาะ เจ็ดบาทถึงสิบบาท แต่ว่า ปลูกทั้งหมด หนึ่งงานเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ต้นเราตีเราขายแค่ อ่าเท่าไหร่อาจารย์เมย์
ขายแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอ
เราตีแค่ อ่า เอาเป็นว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันก็ประมาณพันต้นเนาะที่เราได้ขาย
ครับ
อ่าพันต้น พันห้าเราขายแค่พันต้นก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะโดยประมาณ ก็ เจ็ดพัน ไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน นะแปลงเนี้ยไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน บาท อ่าถ้าถ้าหนึ่งงานนะ เจ็ดพัน สี่งานก็ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดก็ สองหมื่น กว่าบาทได้แน่ๆอันนี้คือสำหรับผมซื้อพ่อนะไม่ได้เกี่ยวกับ ผมขายปลีกเองถ้าขายปลีกเองก็จะสูงกว่านี้ประมาณ สองถึงสาม เท่า สองหมื่น เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด สองหมื่นแปดพัน นะครับ ในหนึ่งไร่จะได้ สองหมื่นแปดพัน ต่อหนึ่งขอบนะเพราะฉะนั้นปีหนึ่งปลูกประมาณสี่ขอบเนี่ยได้เงินแสนแน่นอน ที่ผมบอกว่าหนึ่งไร่หนึ่งแสนเนี่ย ไม่ผิดนะครับคือไม่ใช่เรื่องที่ เวอร์เกินความเป็นจริงหลายท่านอาจจะบอกว่าผมทำยี่สิบไร่อาจจะได้แค่ เท่าไหร่อ่ะอาจจะได้แค่ ห้าหกหมื่นนะครับห้าหกหมื่นหาค่าใช้จ่ายแล้วเหลืออยู่ประมาณ สองหมื่น ต่อรอบการผลิตอันนั้นเป็นการคิดที่ ตรรกะที่ ประชาชนหรือเกษตรกรทำอยู่ประจำซึ่งเรากำหนดราคาเองไม่ได้สองคุณภาพไม่รู้ว่าได้ไม่ได้นะครับ โรงงานเขาที่รับซื้ออาจจะบอกว่า อ่า ซื้อได้ราคานี้คุณภาพคุณเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยการผลิต กับปัจจัยการขายเนี่ยมันไม่ balance กันเลยตอนที่เราซื้อราคานิ่งเนาะ ซื้อก็คือซื้อปุ๋ยซื้ออะไรเนี่ยราคาไม่มีลดละ นะครับแต่ว่าตอนขายเนี่ยเขาบอกว่าประกันราคาโลละเจ็ดบาทแต่พอซื้อจริงอาจจะสามบาทสองบาทแล้วแต่นะครับมีให้เห็น หลาย หลายหลายท่านแล้วนะครับคือประสบการณ์หลายๆท่านที่ทำมาก็อาจจะบอกว่าเสี่ยงนะแต่ทำแบบเราถ้าสมมติว่าต้มขายเองอะไรเองเนี่ยอย่างอย่างที่บอกฝักละเจ็ดบาทสิบบาทเนี่ยขายได้ในพื้นที่ไม่ต้องขายแบบผมก็ได้นะครับก็สามารถจะมีรายได้ต่อปีในการปลูกข้าวโพดเนี่ย ถึง หนึ่งแสน บาทแน่นอนอยู่ที่ว่าท่านจะขยันไหมนะครับวิธีการปลูกก็อาจจะปลูกรอบละหนึ่งงานนะครับผ่านไปสิบห้าวันปลูกอีกหนึ่งงานให้ผลผลิตออกต่อเนื่องเรื่อยๆแค่นั้นเอง ส่วนตัวช่วยตัวนี้ <coughs> มีผลแน่นอนกับการเจริญเติบโตของนี่นะครับ วิธีการใช้ก็หนึ่งซองเนี้ยนะครับ สามารถที่จะคลุกเมล็ดปลูกได้หนึ่งไร่เลยพูดง่ายๆหนึ่งซองเนี้ยคลุกได้หนึ่งไร่ ตอนนี้กรมวิชาการเกษตรยังแจกฟรีในปีนี้ปีสุดท้ายนะครับ ส่วนปีหน้าก็จะมีบริษัทที่มาประมูลแล้วก็ทำขายซองถุงหนึ่งก็ไม่น่าจะเกิน หกสิบถึงแปดสิบ บาทเองนะครับ ไม่ได้แพงมาก ส่วนประหยัดปุ๋ยประหยัดอะไรต่างๆ ก็ประหยัดขึ้นเยอะนะครับ อันนี้เราใช้มูลไก่กับปุ๋ยหมักเราสองอย่างแล้วก็น้ำหมักนะครับสามอย่างเองก็งามอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับเนี่ยมาดูต้นที่สูงๆนะครับ ต้นนี้ผมเทียบให้ดู โอ้โห ผมว่าน่าจะเกือบสามเมตรแล้วนะครับ ใช่ไหมอาจารย์ สองเมตรแปดสิบเซนเป็นอย่างน้อยนะ <coughs> เท่าที่ดูนะครับ อาจจะถึงสามเมตรด้วยนะครับ ดูด้วยสายตา สมบูรณ์ดีนะครับ ส่วนพวกหนอนอะไรต่างๆ ก็คุณพ่อดูแลแล้วก็ฉีดเชื้อแบคทีเรีย บี ที ช่วยในเรื่องการป้องกันไปในตัวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมตั้มฟาร์มสุขก็เจอคุณผู้ชมประมาณนี้ อาจจะเป็นคลิปเรียวๆที่เจอกัน แต่ก็เป็นสาระความรู้ที่ยังการันตียืนยันว่าสามารถจะทำได้สำหรับการทำเกษตรอินทรีย์ย้ำนะครับ ต้องเป็นเกษตรอินทรีย์เท่านั้นนะครับ ถึงจะยั่งยืนในวันข้างหน้าจุลินทรีย์ตัวนี้ใช้ในครั้งนี้ครั้งต่อไปไม่ต้องใช้ก็ยังสามารถใช้ได้ เพราะว่าเขาจะอยู่ในดินควบคุมพื้นที่เวลาเราปลูกพืชต่อไปก็จะยังช่วยให้เราได้รับธาตุอาหารที่เต็มที่อยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับที่นี้ผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ลาทุกท่านไปก่อนครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ